อารีอิบราฮิมนาเซอร์เมเลโนอีนะครับก็ขออนุญาตเรียกว่ามูฮัมหมัดกันแล้วกันนะ นะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะยาวเกิน <laughs> ครับ
มูฮัมหมัด อิบราฮิมนะ สั้นๆง่ายๆครับ มูฮัมหมัดอิบราฮิมโอ้โหมาเสาพอเลยครับมวยซ้ายครับกุ้ยช่าย
โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่นะวันนี้นี่ก็เปิดหัวด้วยน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมนะฮะใหญ่เลยทีเดียว อภิชิตนี่ก็แจ้งเกิดไปแล้วนะฮะไฟแรก ในการชกกับอาเดลตอเรสนะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับก็คว้าแชมป์ของ เอ บี เอฟ ไปครองได้
มาดูครับหลังจากที่เจ้าตัวครับมีเข็มขัดแชมป์ คาดเอวแล้วครับผลงานฝีไม้ลายมือนี่พัฒนาการไปถึงไหนครับวันนี้เป็นวันที่มาอุ่นเครื่องครับ ดูฟอร์มกันหน่อยครับหลังจากที่คว้าแชมป์แล้วนี่เป็นอีกหนึ่ง นักมวยที่อยู่ในแผนการสร้างของ ที แอล Boxing Promotion ครับถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยครับ
โอ้โหนี่ครับแหมแผ่นหลังนี่ปึ๊กเลยทีเดียวนะครับ สำหรับทางด้านเพชรใหม่ฮะ ส่วนมูฮัมหมัดนี่ก็ดูว่าพริ้วพอสมควรเลยนะครับ นะน่าจะมีดีอะไรเดี๋ยวต้องลองติดตามดูนะครับ มวยซ้ายด้วยครับ โอ้โหเนี่ยโดนยับซ้ายเข้าไปก่อนแล้วครับเพชรใหม่นี่หมัดแย็บนี่เร็วมากครับ
เพชรใหม่นี่ถ้าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของ ที อาร์ Boxing Promotion ก็คงจะจำกันได้แหละครับเปิดตัวกับรายการ The Fighter ล่าฝันบัลลังก์โลกครับ ก็ชกในรุ่นเดียวกับแสงอาทิตย์กุหลาบดำแล้วครับแต่ว่าในทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์นั้นครับแสงอาทิตย์คว้าแชมป์มาได้ครับขณะที่เพชรใหม่เองก็ โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมในรอบรองชนะรอบสี่คนสุดท้ายครับ
นี่ฮะแต่ว่าตอนนี้นี่เขาหนาปึกเลยนะ รูปร่างนี่ใหญ่ทีเดียวครับอายุเพิ่งยี่สิบสามนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารอวันเจียระไนฮะจากทาง ที แอล Boxing Promotion ครับเอาครับแหมแต่ตอนนี้นี่โดนหมัดของมูฮัมหมัดเข้าไปบ้างแล้วครับ
โอ้
โอ้โหเอาอย่าไปรับเยอะนะครับใหญ่ๆแบบนี้นี่อาจจะหล่นได้เลยครับ
พอโดนหมัดของมูฮัมหมัดอิบราฮิมเข้าไปครับเพชรใหม่ต้องมีลูกหนักครับ เตือนบ้างขู่ให้มูฮัมหมัดที่มีกังวลบ้างแล้วครับเพราะว่าไปจ้องอย่างเดียวครับไม่มีการออกหมัดที่ทำให้มูฮัมหมัดนี่เดินออกหมัดได้แบบสบายใจไม่มีกังวลครับดูครับซ้ายขวางัดได้
โอ้โหออกได้แน่นดีทีเดียวครับสำหรับหมัดของมูฮัมหมัด โอ้โหนี่ครับถือว่าเป็นงานยากของเพชรใหม่แล้วครับยกแรกนี่มูฮัมหมัดโชว์ได้ดีเลยนะครับ
ครึ่งนาทีครับยกแรกครึ่งนาทีสุดท้าย ไม่มั่นใจแล้วครับมั่นใจเร็วเกินไปหรือเปล่าครับมูฮัมหมัด ปล่อยมือปล่อยกาดแบบนี้อันตรายครับ สิบวินาทีสุดท้ายครับยกแรกมูฮัมหมัดซ้ายคอสชุดนี้แม่อภิชิตเพชรใหม่กำลังหาจังหวะสวนคืนครับ
โอ้โห
หมด จากบริษัทขายยาเป็นภาคจำกัดครับขอบคุณไดกินสตรีมเมอร์พร้อมดูแลทุกลมหายใจครับขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์ครับโรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราครับใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมครับสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับตามกันต่อเลยครับในยกที่สองครับ ยังเป็นทางด้านมูฮัมหมัดครับที่ขยับเกมเดินเข้าหาครับแต่ดูซ้ายเขานี่เกรงแน่นเลยนะครับ โอ้ดูยกแรกเนี่ยเขาต่อยได้แน่นทีเดียวครับ เอาละครับเพชรใหม่ต้องพยายามโยกเยอะๆนี่ฮะแบบนี้ครับ ต้องใช้สเต็ปความเร็วแล้วก็สายตาครับหนึ่งสองครับหมัดของเพชรใหม่
ขยับเดินต่อเนื่องครับโมฮัมเหม็ดอิบราฮิมครับนักชกอิหร่านโอ้อัปเปอร์คัตซ้ายทำได้ดีครับเอาทีมซ้ายตรงเอายังไงครับเพชรใหม่อย่ารับอย่างเดียวเอาต้องโต้คืนครับ
โอ้นี่แหละครับแม่ไปโดนซ้ายเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับ โอ้มาทั้งล่างทั้งบนเลยครับหมัดของมูฮัมหมัดครับ มาเป็นชุดเลยนะครับอ้าวซ้ายวืดไปครับเพชรใหม่ต้องเอาคืนบ้างนะครับ โอ้โดนแล้วมีเอียงเหมือนกันนะครับพี่ติ๊บ
มาดูครับโอ้เริ่มเอาคืนครับเอาตั้งหลักตั้งลำได้บ้างแล้วครับทางด้านของเพชรใหม่อภิชิตเอาครับขวาทิ่มเข้าไปเอา มามีโอกาสนับมีโอกาสน็อกแล้วครับผู้ชายแบบนี้ครับหนักๆแรงๆทั้งคู่
โอ้นี่แหละครับแหมต้องยืนแบบปลายเท้าจนปลายเท้าเลยนะครับ โอ้ไม่งั้นนี่อาจจะเป็นจังหวะของ โมฮัมหมัดได้ครับ
โอ้ยดูครับแม่ไม่ยอมกันแล้วครับดูครับเป็นมวยใหญ่ที่ต่อยได้เร็วทั้งคู่เลยครับทุกครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนเพชรใหม่สืบเข้าไปครับฮุกซ้ายไปก่อนเบียดเข้าไปหนึ่งสองเอาทำได้ดีครับโอ้โหน้ำมูกกระจายเลยครับทางด้านของมูฮัมหมัด
โอ้นี่แหละครับทีต่อทีเลยครับหมัดของมวยคู่นี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แหมเพชรใหม่ปรับมาเป็นฝ่ายเดินเข้าหาก็กดดันทางด้านโมฮัมหมัดได้เยอะเหมือนกันนะครับเอาแล้วครับตอนนี้หมัดขวาครับเริ่มทำงานแล้วครับโอ้มาเป็นชุดเลยตอนนี้ครับ
แม่พอเปิดเกมเดินเข้าทำครับจังหวะเกมรุกของเพชรใหม่นี่ทำได้ดีเลยครับดูครับเพราะว่าเวลาเขาเปิดเกมรุกนี่การป้องกันตัวถือว่าเหนียวแน่นครับดูครับเคาะขวาไป มูฮัมหมัดนี่ถึงกับกังวลต้องถอยออกมาคิดหนักแล้วครับผู้ชายแบบนี้ครับจะแก้ยังไงครับพอเพชรใหม่เดินครับอึดอัดแล้วครับ
โอ้ตอนนี้นี่ต้องตีกันเชียงหนีออกมาแล้วครับโมฮัมหมัดครับเพชรใหม่นี่ต่อยเดินแล้วก็ใช้การบล็อกเอานะครับถ้าโยกเนี่ยอาจจะโดนซ้ายได้ครับเขาอาจจะ เห็นแล้วล่ะว่าหมัดของมูฮัมหมัดเนี่ยมันรวดเร็วครับก็เน้นบล็อกเอาเลยฮะบล็อกแล้วเอาคืนแบบนี้ครับตัดลำตัวมาครับ
โอ้
ช่วงปลายยกที่สอง
ยังอันตรายอยู่นะครับหมัดอัปเปอร์คัตของมูฮัมหมัดนะครับระวังให้ดีครับเขามีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ดูครับเพชรใหม่พยายามจะเบียดครับช่วงปลายยกโยกเข้าไปที่ขวาโอ้โหดูครับเทคนิคของมูฮัมหมัดครับเอาไหล่ขวากระแทกไปก่อนหน้าครับ
โอ้โหโดนแล้วเนี่ยมี
ครับแล้วก็ Shopee Lazada ครับ ครับบนเวทีครับยกที่สามตามกันต่อ
โอ้โหตุบตับตุบตับเลยนะครับเริ่มขึ้นมานี่โอ้โหเพชรใหม่ครับน่าจะเห็นอะไรบางอย่างครับนี่ครับหมัดขวาครับเฉียดนิดเดียวครับ โอ้ หมัดต่อเนื่องครับต้องมาครับแบบนี้ มูฮัมหมัดก็ยกแรกนี่น่ากลัวจริงนะครับ แต่ว่ายกสองนี่พอโดนเข้าไปบ้างแล้วเนี่ยก็นี่ครับลำตัวครับพี่ติ๊บ
โอ้ โอ้เอียงเอียงเอียงแม่โดนหน้าก็มีทำท่าเซโดนลำตัวก็มีเอียงครับเอ้าแม่เพชรใหม่ถือว่าแก้เกมแล้ววางหมากได้ดีครับหลังจากที่เปลี่ยนแผนมาเดินเปิดเกมลุกไล่ต่อยหมัดแบบนี้ครับกุ้ย
นี่แหละครับแหมต้องบล็อกให้อยู่แล้วคืนหนักๆครับ ทำให้ทางด้านมูฮัมหมัดเนี่ยไม่กล้าที่จะปล่อยซ้ายครับแต่ว่าหมัดนี้มาครับอืมแหมขวาครับ
อืม
วืดไปครับตอนนี้นี่เขาเริ่มเจอ footwork แล้วนะครับ เริ่มที่จะใช้ขาบ้างแล้วครับเพราะว่าหนีไม่ออกครับพี่ติ๊บโอ้โห
อืมดูครับแม่เพชรใหม่นี่ยกนี้ดุแล้วครับยกระดับความดุเดือดความเข้มข้นครับ มีจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาด้วยครับครับเดินรุกพอระบบหายใจดึงออกมานิดนึงครับแล้วก็ลุยต่อครับเอาหนึ่งสองเปิดเข้าไปแม่มูฮัมหมัดนี่มีสวนคืนตลอดครับไม่ได้หนีอย่างเดียวครับกุ้ย
นี่แหละครับแหม่ต้องกัดฟันโต้ออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพชรใหม่เดินเกมแรงเหลือเกินครับหมัดขวาขวาอีกแล้วครับ
โอ้ แม่โชว์สายตา
แม่โยกข้างเชือกครับถือว่าแก้สถานการณ์ได้ดีครับ โอ้ดูจังหวะนะครับเขาก็ไม่กล้าที่จะออกซ้ายมากแล้วนะครับเพราะว่ากลัวขวาเนี่ยของเพชรใหม่เนี่ยสวนไปครับ
ดูครับ ยกนี้ทางด้านของมูฮัมหมัดนี่ไม่ได้ถอยมากครับ ขยับแล้วใช้ step ใช้ footwork ใช้สายตาดูครับพยายาม ลดการใช้แรงลดการปะทะแล้วครับนะครับตีกรรเชียง หมุนออกข้างไว้ครับดูครับเคาะหนึ่งสองล็อกกอด
นี่นะครับแหมมีสองอย่างนะครับก็คืออาจจะตั้งเป็นเอ่อเป็นเกมรับมาวางแผนนะฮะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือหนีไม่ออกครับต้องต้องสู้ครับอะไรประมาณนี้
โดนบังคับให้ต้องชกแบบนี้ครับเอาดูอุ้ยปลายยกลุยเข้าไปครับห้าสิบวิ กอดแล้วครับเอา ต้องกอดแล้วมูฮัมหมัด ยังไงครับยกแรกเอาห้าวยกนี้เป็นยังไงเอาดู
แหมซ้ายที่ว่าแรงเนี่ยเริ่มจะหยุดทางด้านเพชรใหม่ไม่อยู่แล้วนะครับ
อืม
แหมโดนโดนบ้างเหมือนกันครับอ่ะอย่ารับเยอะครับอืมขวาครับต้องคืนแบบนี้ครับ แล้วก็ต้องมีความหลากหลายครับเพชรใหม่
อืมดูครับใกล้ๆ
นะครับขยับเดินต่อครับฮุกซ้ายไป เอาครับอืมแหมดังดีจริงๆนะฮะ
โอ้โหชุดนี้ แน่ เสียงแน่นมาก
หมัดเสียงดังนี่เจ็บไหมฮะ
แม่ มันก็ต้องเจ็บครับแต่ว่านี่ไงไม่เจ็บได้ไงเพชรใหม่กำลังเอาคืนอยู่แบบนี้ครับกุ้ย
นี่ครับแหมแลกกันแบบนี้ครับเดอะไฟเตอร์เท่านั้นครับ แล้วมวยใหญ่ๆด้วยครับเจ็ดสิบสี่กิโลกรัม
โอ้โห
ซ้ายมาอีกแล้วครับ
โอ้ ตาแปรงสีฟันคู่ครับเครื่องดื่มโสมโอทีโดยคุณพิชัยกิตอิทธิครับ
โอ้โหนี่ยกนี้นี่เพชรใหม่เปิดมาด้วยการนวดครับนวดแบบไทยครับนวดลำตัวครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้นี่ก็โดนมูฮัมหมัดเอาคืนเหมือนกันนะครับ แหม ดูแล้วก็สู้ดีโอ้ฟันยางเกือบหลุดนะครับ
โอ้ย ดีว่ากัดไว้ได้ทันครับเอาเอาจริงแล้วก็ยกระดับอัดความเข้มข้นขึ้นมาครับทางด้านของเพชรใหม่ ต้องการจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับสัญญาณแบบนี้ครับแต่ว่ามูฮัมหมัดนี่ ไม่ปะทะแล้วครับเปลี่ยนแผนทันทีครับพอเพชรใหม่เดินบวกโดนชนแบบนี้ครับดูครับอัดเข้าไปครับแม่ถ้านวดแผนไทยอย่างที่กุ้ยช่ายว่าเนี่ยน่านวดครับแต่ว่าถ้านวดแบบเพชรใหม่แบบนี้ไม่มีใครอยากนวดครับกุ้ย
โอ้นี่แหละครับเริ่มจุกแล้วนะครับตอนนี้นี่ลากไปไหนไปนั่นแล้วครับ อ่าครับยังกัดฟันโต้ซ้ายครับโอ้โหเพชรใหม่นี่ตัดลำตัวครับซ้ายมา โอ้นี่ครับซ้ายขวาครับโอ้แน่นจริงๆครับหมัดของเพชรใหม่
โอ้ มา ทางด้านของมูฮัมหมัดนี่นิ่งนี่ไม่ใช่ ไม่ไม่รู้ว่าเก็บอาการหรือว่าแข็งแกร่งครับ แต่ว่าช้าลงไปแล้วครับตอนนี้ครับมูฮัมหมัดอิบราฮิม
โอ้อาจจะชาหรือเปล่าครับ <laughs> โดนเยอะนะครับโดนเยอะแล้วก็หมัดในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทเนี่ยต้องบอกว่าหนักจริงๆนะครับ
อืม
แหมโดนคืนเหมือนกันนะครับมีหมัดหนึ่ง สอง สามโต้ซ้ายมาครับมูฮัมหมัด
ยืนใกล้ๆครับ เดี๋ยวดูครับ นาทีครึ่งยกที่สี่ครับตรงนี้ยืนใกล้ๆเพชรใหม่พยายามนี่ครับพยายามชวนบวกชวนแรกเอาทิมเข้าไป
โอ้เนี่ยฮะโดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันนะครับมูฮัมหมัด โอ้อยู่ที่เพชรใหม่แล้วครับว่าจะเร่งเกมปิดเกมได้ในยกนี้เลยหรือเปล่าครับ ดูใจแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็น่าที่จะอยากที่จะจบแบบไม่ครบยกนะครับพี่ติ๊บ
อืมก็ต้องการปิดเกมเร็วแล้วครับเพราะว่าอยากไปเที่ยวปีใหม่แล้วครับนี่เป็นไฟต์สุดท้ายของปีนี้ของเขาครับเพชรใหม่ ถ้า ไฟต์สุดท้ายฝากผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยก็จะเที่ยวปีใหม่แบบมีความสุขแล้วครับแต่ต้องการโชว์ฟอร์มสวยๆครับเพราะว่าปลายปีนี้คุณเอียงทวีสินเหล่าสุนวัฒน์จะบินทาจะเดินทางบินไปประชุมใหญ่ ดับเบิลยู บี เอ ที่อเมริกาแล้วครับแหมฟอร์มสวยก็มีโอกาสที่จะถูกผลักดันเข้าอันดับได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพชรใหม่ก็พยายามโชว์ให้เต็มที่ครับ
นี่แหละครับแม่ก็ถือว่าเป็นความหวังหมดเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคู่เอกนะครับแสงอาทิตย์กับรีมาเมทูด้านะครับต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ เอาครับแต่ว่าดูเกมบนเวทีนี้ก่อนครับคู่เอกเนี่ยก็ลอยอึดใจเดียวครับ สายคืนมาครับแม่ เหมือนจะอ่อนลงไปแต่ว่าก็กลับมาโต้ได้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับมูฮัมหมัด
สบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายครับ แหลมทองจากแหลมทองการแพทย์จำกัดครับขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลครับบริษัทกาแล็กซี่บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับอ่ะต่อกันเลยครับในยกที่ห้าครับ รองสุดท้ายแล้วนะครับเพชรใหม่ก็ยังเดินเครื่องได้ดีครับ ถือว่าเป็นไฟอุ่นเครื่องที่ได้ประสบการณ์เหมือนกันนะครับเพราะว่าหมัดซ้ายของมูฮัมหมัดเนี่ยถือว่ารบกวนนะครับทางด้านเพชรใหม่ได้ดีเลยทีเดียวครับ อยู่ที่ว่ายกนี้ครับเพชรใหม่ยังไงครับก็ยังต่อยตามเกมอยู่นะครับ เน้นหมัดขวาแล้วก็มีหมัดตัดลำตัวครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับมีจังหวะเร่งก็เร่งครับมีจังหวะผ่อนก็ต้องผ่อนครับคุณที่กำหนดหกยกนะครับนี่เป็นยกที่ห้าแล้วครับเดี๋ยวดูครับเพชรใหม่นี่ความพยายามของเขานี่คือต้องการที่จะปิดเกมปิดกล่องแบบไม่ต้องฟังเสียงระฆังยกสุดท้ายแล้วครับแต่ว่าทางด้านของมูฮัมหมัดอิบราฮิมนี่ไม่ยอมครับดูครับโอ้โหแต่ว่าเลือดแตกแล้วครับตอนนี้ จมูกแตกเลือดสาดแล้วครับกุ้ย
นี่แหละครับแหมได้เลือดแล้วนะครับสำหรับคู่แรกของ The Fighter World Boxing วันนี้ครับ โอ้จมูกแตกแล้วครับโอ้
เดือดส่งท้ายปีครับมา
นี่ครับแหมเพชรใหม่นี่ยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจนะครับ ความเร็วเอาแล้วครับแหมน่าจะมีปัญหาแล้วที่จมูก
ไอตอนแรกไม่เห็นเลือดยังสบายๆครับแต่ว่าพอเห็นเลือดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกังวลแล้วครับทางด้านของมูฮัมหมัด
โอ้จะเป็นลมหรือเปล่าฮะบางคนนี่ไม่ชอบเลือดนะครับ เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ แต่ว่าเพชรใหม่ที่ชอบเลือดนะครับพอเห็นเลือดนี่รีบปรีเข้าใส่แล้วครับดูครับ
นี่ครับแหมพยายามต่อยเข้าไปครับแต่ดูหัวจิตหัวใจของทางด้านมูฮัมหมัดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับโดนหนักๆเข้าไปเยอะนี่ก็ยังไม่ยอมถอดใจครับ ก็ยังสู้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยต้องเป็นฝ่ายตั้งรับครับ อาจจะมีหมัดเด็ดก็ได้นะครับเอาครับแหมนี่หมัดเด็ดนี่เป็นของเพชรใหม่ก่อนแล้วครับ
โอ้ย พยายามลุยต่อเนื่องแล้วครับเพชรใหม่อภิชิตพิมเสนครับ มวยในสังกัดของที่ Boxing Promotion จากนี้ไปครับก็จะเป็นชื่อนักมวยแล้วก็ตามด้วยชื่อจริงนามสกุลนะครับนี่เป็นแผนของคุณเอี้ยงทวีสินเหล่าสุนวัฒน์เพื่อที่จะต้องการครับให้นักมวยเป็นที่รู้จักของแฟนมวยจริงๆแหละครับว่านักมวยสากลบางคนครับมีชื่อฉายาชกมวยแต่ว่าพอประกาศชื่อจริงไม่มีใครรู้จักครับ
ครับ อืมนะ
แต่ว่าจากนี้ไปครับมวยของ ที แอล ก็จะเป็นเพชรใหม่อภิชิตพิมเสนครับมีชื่อมวยแล้วก็ชื่อจริงตามหลัง
นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนไปต่อยต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ชื่อตามพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นชื่อเป็นชื่อแบบมวยที่เคยตั้งเอาไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้นะฮะ ก็เพื่อความไม่สับสนนะนะแล้วก็เพื่อชื่อเสียงของนักมวยในอนาคตนะครับอ้าวปลายยกสุดรองสุดท้ายนะครับปลายยกที่ห้า แต่ก็ยังเอาตัวรอดไปได้ สำหรับรถถังครับ แหมแต่ว่ายกสุดท้ายนี่ต้องตามกันต่อครับสำหรับมวยคู่นี้ครับยังไม่ยอมนะครับโมฮัมหมัด
เออเอาเอาเอา
โอ้เดือดอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับพี่ติ๊บครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูของดีในยกนี้ยกสุดท้ายครับแม่อภิชิตเองก็เร่งเกมครับแม้ว่ารูปเกมเขานี่จะดูได้เปรียบครับแต่ว่าเขายังไม่หยุดยังไม่ยอมต้องการน็อกให้ได้ครับดูครับแต่ว่ามูฮัมหมัดเองก็กัดฟันสู้ไม่ยอมโดนน็อกครับกุ้ย
โอ้ดูครับสายตาของเขานี่ยังมุ่งมั่นอยู่เลยนะครับโมฮัมหมัด โอ้สู้ดีจริงๆครับโดนทั้งหน้าทั้งท้องทั้งลำตัวครับโดนมาหมดแล้วครับแม่แต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้ครับ
ครับ
โอ้ดูฮะก็ยังสู้อยู่นะครับ
มา
ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเพราะว่ายกที่แล้วเนี่ยเกือบจะไม่รอดเหมือนกัน
ถ้า อืมถ้าทรหดนี่ถือว่าผ่านเลยแหละครับแบบนี้ครับเป็นคู่ต่อกรมวยรุ่นใหญ่ๆของประเทศไทยได้ดีครับเอาลุยไป อภิชิตครับเพชรใหม่ขวาเข้าไปแม่แต่ว่าปลายปลายกำลังหมัดความเร็วของเพชรใหม่ก็ก็ผ่อนลงไปเหมือนกันครับกุ้ย
นี่ครับแหมเจอมวยแบบนี้ครับคืออาจจะต่อยได้เยอะจริงครับแต่ว่าเขาทนได้ครับ แหมแล้วก็อาจจะมีหมัดซ้ายด้วยครับบางทีนี่สวนให้เราต้องกังวลเหมือนกันครับ แล้วก็ยกนี้เนี่ยเขาพยายามสู้นะครับเพราะเห็นว่าเป็นยกสุดท้ายแล้ว นะรอดแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ครับต่อครับแหมเพชรใหม่ก็เดินตัดเวทีครับตัดลำตัวด้วยครับ
โอ้โห แม่ต่อยสี่ข้างนี่ต่อยได้ดีเลย
แหม เต็มๆเลยนะครับ แต่ยังอยู่ได้นะครับมูฮัมหมัด
นี่ครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเพชรใหม่แล้วครับเจอกับมูฮัมหมัดในไฟต์นี้ครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับนี่คือเนี่ยความแข็งแกร่งครับบททดสอบที่ค่อนข้างหินเลยครับนักมวยที่มีความแข็งแกร่งครับคู่ต่อสู้ที่ไม่ยอมครับวันนี้เพชรใหม่ได้เจอแล้วครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วครับเพราะว่าเขาเองนี่ตอนนี้เป็นแชมป์แล้วครับเพราะฉะนั้นเส้นทางจากนี้ไปก็คงต้องเก็บรายละเอียดแล้วครับเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อให้ตัวเองนั้นได้มีโอกาสในการชิงแชมป์โลกครับ
ครับแหมจากสถิติของเพชรใหม่เนี่ยก็เพิ่ง turn pro มาห้าครั้งเองนะครับ ครั้งนี้เนี่ยครั้งที่หกครับยังมีเวลาที่จะเสริมเติมแต่งอีกเยอะเลยนะครับ ก็ต้องชื่นชมการสั่งนะครับนักมวยจากทางโปรโมเตอร์เอียงทวีสินด้วยนะครับ ที่สั่งนักมวยอิหร่านแข็งๆแบบนี้มาครับ ทำให้เพชรใหม่เนี่ยคือไม่เสียเวลาในการชกว่างั้นเถอะ นะครับอ่ะ
ได้ประโยชน์เต็มๆแล้วครับไฟนี้ ก็ทั้งนั้นนี้ก็ต้องบอกว่ามาจากผลพวงมาจากแฟนมวยด้วยนะครับเพราะว่าคุณเอียงเองก็ฟังจากแฟนมวยครับเพชรใหม่นี่เป็นแชมป์ที่แฟนมวยเรียกร้องนะครับ
ครับ
อยากให้เอามาปั้นเอามาสร้างแล้วก็คุณเอียงเองก็ทำตามที่แฟนมวยเรียกร้องแล้วเขาก็เนี่ยครับทำผลงานได้ดีแบบนี้ครับปลายยกครับกุ้ย
นี่ครับต้องสร้างเลยครับแบบนี้ครับแม่ต่อยดีต่อยแรงแล้วก็ต่อยหนักด้วยครับ แล้วก็ท่าทรหดดีด้วยครับแม่แต่ว่าไปยืนรับไม่ดีครับ
โอ้โห